สวัสดีครับบันก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ก็ผมรับสั่งญี่ปุ่นนะครับ <coughs> รับสั่งญี่ปุ่นในราคาชิปปิ้งนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถ ดูเว็บไซต์เองนะครับ แล้วก็คิดเองเลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ได้ในราคาที่ถูกมากนะครับ ก็คือผมย้ำนะครับว่า ได้ในราคาที่ลูกค้าไปบินไปซื้อเองที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ผมเอากำไรกับเว็บไซต์ ไม่ได้เอากำไรกับลูกค้านะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ผมได้เปอร์เซ็นต์จาก บริษัท เพราะว่าผมสั่งเยอะนะครับ ผมต้องขอบคุณลูกค้ามากๆด้วยนะครับ ผมสั่งเยอะ เขาก็ลดเปอร์เซ็นต์ให้ ผมก็มาขายถูกลง ลูกค้าก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับประมาณนี้ <coughs> ก็คลิปนี้ จริงๆผมเคยทำเอาไว้ให้แล้วนะ รุ่นคลาสสิกบ้านเรา กับรุ่นคลาสสิกญี่ปุ่น แล้วก็ไอ้คู่นี้ผมเคยทำเอาไว้ให้แล้ว นานแล้วปีกว่าแล้วนะครับก็ลองเอามาทำให้ใหม่นะครับ <coughs> ใครที่ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ รุ่นนี้แตกต่างตรงไหนรุ่นนี้แตกต่างตรงไหนนะครับ ญี่ปุ่นมันมีเยอะนะครับ มีคลาสสิก Type R US Originator Made in Japan น่าจะมี3น่าจะมี3ตัว4ตัวนะครับ <coughs> มันมีเยอะนะครับ ลูกค้ามันมีเยอะมากนะครับ โทษที เดี๋ยวผมขอ8นาทีแรกนะครับ8นาทีแรกให้ลูกค้าไปดูว่า วิธีการดูเว็บไซต์ญี่ปุ่นเป็นยังไง ดูสั่งแล้วก็ ดูแบบไหนบ้างนะครับ ขั้นตอนแบบไหนบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ก็8นาทีนะครับ คนที่ดูอยู่แล้วก็กด double click ข้ามไปเลยนะครับ สวัสดีครับมันก่อนนะครับมันอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวิธีการสอนสั่งซื้อ สินโทษที วิธีดูนะครับสินค้าในเว็บไซต์ญี่ปุ่นเองนะครับผมตอนนี้ผม ขายราคาชิปปิ้งแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อผมเยอะนะครับ ผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ ลูกค้าซื้อผมเยอะนะครับ ผมก็ได้เปอร์เซ็นต์จากที่ญี่ปุ่นเยอะ ผมก็เลยไม่เอากำไรกับลูกค้าไม่งงนะสมมุติว่า ปกติเนี่ยผมเอากำไรกับลูกค้า 10% 15% นะครับ ปกติ นะครับ ตอนนี้ไม่เอากำไรกับลูกค้าเลย ไปเอากำไรกับเว็บไซต์แทน เพราะว่าเว็บไซต์เขาให้ผมมานะครับ เพราะว่าผมซื้อเยอะนะครับ ก็ลูกค้าจะได้ในราคาที่ลูกค้าบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเอง ในราคาถูกมากนะครับผมจะมาสอนให้นะครับ ก็เข้า Google นะครับ มันมีทั้ง ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่า คุยไปมันไม่จบมันมีเป็นพันๆรุ่นนะครับ ลูกค้าต้องดู เพราะว่าลูกค้าจะหนึ่งเลย ลูกค้าจะได้ประโยชน์ที่สุดแล้ว เพราะว่า ในเว็บไซต์เนี่ยมันมีเป็นพันๆรูป ผมไม่สามารถเอามาลงใน Facebook ได้นะครับ เพราะมันเยอะ 2-3 พันรุ่นเลยนะครับ เยอะมากนะครับ มีทั้ง Converse และทั้ง Vans นะครับ ก็ลูกค้าลองกดดูตามผมนะครับ เข้า Google นะครับ เหมือนเดิมนะครับ Google นะครับ Google นะครับ พิมพ์นะครับ converse.co.jp ถ้าเป็นแวนก็ van.co.jp นะครับ เสร็จแล้วก็ อ่านภาษาญี่ปุ่นนะ ภาษาญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษนะ กดเลยนะครับ กดเลย ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะ ก็อันนี้คือเลื่อนดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ไม่ต้องกด อันนี้คือเป็นพวกโปรโมชั่นรุ่นใหม่ๆเขา เลื่อนลงมาให้สุดเลย เพราะว่ามันอธิบายนาน อ่ะ นี่คือ อัลบั้มแยกดาว70โทษทีไม่มี70โทษที ดาว All Star One Star แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้แยกเป็นหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ ผมเอาอันนี้ก่อนนะครับ โทษที นี่เฉพาะ1หมวดหมู่นะ1หมวดหมู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกดดู เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา อันนี้ก็คือพวกโฆษณาหมวดหมู่นี้ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ เลื่อนลงมาเหมือนเดิมพวกนี้เป็นโค้กนะครับ โค้ก เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาอีกนะครับ ให้เจอรูปที่มันเลื่อนได้นะครับ นี่นะครับ นี้ กดตรงนี้ ถ้าใครไม่มีกดข้างบนนี้นะครับ ปุ๊บ เราเข้ามาหน้าอัลบั้มจริงๆแล้วนะครับ นี่คืออัลบั้มจริงๆนะครับ เนี่ยคืออัลบั้มจริงๆแล้วนะครับ ลูกค้าลองเลื่อนดูนะครับ มันเยอะ พอมันเยอะปุ๊บไม่จบ มันมี10มันมีอีกเนี่ย อีก20หน้านะครับ มันเยอะมากนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะ นี่แค่1หมวดหมู่นะครับ ไหนจะเป็นพวกดาวอีก เป็นอ c เซสซอรี่อีกนะครับ ผมไม่สามารถเอารูปมาลงได้ใน Facebook ลูกค้าพอผมไม่เอาลงมา พอผมไม่เอารูปมาลง ลูกค้าก็จะไม่เห็นนะครับ อย่างบางตัวลด 70% อย่างพวกนี้ลดเยอะมากนี่ฮะ ผมก็ไม่เอามาลงนะครับ ลูกค้าอาจจะชอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมหานี่ให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ผมเอาเน้นคลาสสิกก่อนนะ อย่างอื่นลูกค้าหาเองนะครับ พวกนี้นะครับ US Originator นะครับ คลาสสิก เดี๋ยวผมหาคลาสสิกก่อน นี่คือคลาสสิกนะครับ <coughs> คลาสสิกนะครับ คำว่าคลาสสิกเนี่ย คือผลิตตลอดไม่มีวันหมด นึกออกไหม ถ้าเป็นรุ่นอื่นคือผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ บ้านเราคลาสสิกคือมี3สีดำขาวกลม ถูกต้องไหมครับ แจ็คมี2สีดำกับขาว นี่คือคำว่าคลาสสิกคือผลิตตลอดนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งหมด8สี มีทั้งหุ้มข้อและไม่หุ้มข้อนะครับ นี่คือสีที่คลาสสิก สีเลือดหมู สีเทา สีแดง สีเขียว สีครีม สีดำล้วน สีกรมนะครับ ราคานะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ จะมีราคาบอกทุกรูปนะครับ 6380 นะครับ 6380 6380นะครับ ลูกค้ากดตามผมนะ จะได้เข้าใจกันนะ6380นะครับ คูณจุดสามจุดสาม จุดสาม 638 638 6380 6380นะครับ กดคูณนะครับ คูณนะครับ จุดสามนะครับ กดเท่ากับครับ นี่คือค่ารองเท้า 1,900 บาท ถ้าลูกค้าบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองนะครับ บวก 850 นะครับ บวก 850 850 คืออะไร ค่าขนส่งช็อปญี่ปุ่นส่งมาท่าเรือนะครับ ท่าเรือส่งมาหาผม ผมส่งให้ลูกค้า ผมคิดง่ายๆแค่ 400 เหลือ 400 ค่าเคลียร์ภาษี ค่าดำเนินการติดตามนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมานั่งกังวล เฮ้ย ถึงไหนแล้วว่าจะโดนยึดสินค้าไหมจากท่าเรืออะไรพวกนี้นะครับ เราดำเนินการให้หมดนะครับ เราดีลกับที่นู่นอยู่แล้วนะครับ มันปลอดภาษีอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าซื้อเองก็อาจจะโดนสุ่มตรวจนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็โดนยึดไป หรือไม่ก็เขาก็โทรไปให้ลูกค้าไปเสียภาษีเองนะครับ เพราะว่าเราซื้อเยอะ พอซื้อเยอะปุ๊บที่นู่นเนี่ยเขามีใบเคลียร์มาให้แล้วนะครับ อ่ะ ก็ถ้ากดเท่ากับ นี่คือค่ารองเท้า 2764 นะครับ 2764 คือจบทิ้งเดียว ลูกค้าจ่ายครั้งเดียวจบไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับ ไม่ต้องมาจำ เพราะว่าผมเอาถูกแล้ว ปกติ 3,990 ลบ ถูกลงไปอีก 1,200 บาทนะครับ เมื่อก่อนนะ เมื่อกี้ประมาณนี้นะ เมื่อก่อน 3990 ใช่ไหมครับ มัดจำอยู่ประมาณ 25 399 มัดจำ25 ตอนนี้ 27 คือจ่ายจบ ถูกกว่า 1,200 บาทนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย ถ้ารุ่นอื่นยิ่งถูกกว่านะครับ Made in Japan เนี่ยอยู่ในเนี้ยนะครับ ผมขาย 6,900 6ผมขาย 6,900 มัดจำ 5,500 นะครับ ตอนนี้ลูกค้าซื้อเองหมายความว่า ผมขายเองคือลูกค้ากดดูมาให้มาซื้อกับผมเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ 5,100 บาท Made in Japan 5,100 บาท จ่ายครั้งเดียวจบนะครับ ไม่ต้องมัดจำเพราะมันถูกกว่าเงินมัดจำอีกนะครับ ไม่งงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างอื่นลูกค้าก็เลื่อนดูเอานะครับ เลื่อนลงมาอีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือผมสอนวิธีดูนะครับ มันง่ายมากนะครับ ลูกค้าจะได้เห็นแบบใหม่ๆด้วย เลื่อนลงมานะครับ นี่คืออัลบั้มหมวดหมู่เมื่อกี้นี้นะครับ ลูกค้าเลื่อนเลยนะครับ จะเอาแจ็คก็ได้แจ็คนะครับ ลูกค้าก็เลื่อนดูนะครับ เดี๋ยว 7 นาทีแล้ว อันนี้ลูกค้าก็ดูเองนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าผมมีคลิปย่อยเอาไว้ให้แล้ว อันนี้ผมพูดเร็วนิดนึงนะครับ นี่ตัวใหม่ๆนะครับ กดได้เลย กดไปก็จะมีราคาบอก พอมีราคาบอกปุ๊บลูกค้ากดราคากด 0.3 นะครับ ราคา 9,900 เยนนะครับ 9,900 เยนนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ 99นะครับ คูณ 0.3นะครับ เท่ากับนะครับ บวก 850 3,800 เองลูกค้า ถ้าเป็นคู่นี้สมัยก่อนผมขาย 5,900 นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไม่งงนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวแดงนะครับ โทษทีนะครับ ตัวแดงคำว่าตัวแดงคือสินค้าที่ลดราคาแล้ว คือจะเป็นตัวแดง อันนั้น 0.35 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวก 850 เหมือนเดิมงั้นก่อนนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ ก็ ตัวนี้นะครับก็เป็น Made in Japan นะครับ Made in Japan กับ US Originator นะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาก่อนแล้วกัน ง่ายๆนะครับ โทษทีนะ เวลาลูกค้าสั่งลูกค้าก๊อปลิงก์มานะครับ อย่าแคปรูปมา เพราะว่าบางทีอ่ะคือมันเยอะผมก็ต้องมานั่งไล่หามันช้านะครับ มันจะช้าไม่ทันใจลูกค้านะครับ หรือไม่ลูกค้าก็บอกเลยแอดมินดูมาแล้วมีของสั่งให้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะง่ายเร็วนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ Made in Japan นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ คือ2สี3สี ขาวดำครีมนะครับ ขาวจะเป็นเส้นดำคู่ เส้นดำคู่นะครับ ดำกับครีมจะเป็นเส้นดำแดงนะครับ เส้นดำแดงคือตรงนี้นะครับ เห็นไหมสีแดงนะครับ ข้างล่างเป็นสีดำ อันนั้นเป็นดำคู่นะครับ ราคานะครับ ปกติผมขาย 6,900 นะ ลูกค้ารู้อยู่แล้วนะประจำ 14850 14850 นะครับ คูณ 0.3 เท่ากับ นี่คือรองเท้า นี่คือค่ารองเท้าที่ลูกค้าบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่ะ บวก 850 อันนี้รู้นะ ค่าภาษีค่าดำเนินการค่าส่งนะครับ นี่คือราคา 5,305 บาท ราคาถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วจ่ายเต็มนะครับ ปกติ 6,900 6,900 มัดจำ 5,500 รอ 30 วัน แต่ตรงนี้ถูกกว่าเงินมัดจำ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องจ่ายเต็มนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ผมไม่ได้เอากำไรกับลูกค้า เอากำไรกับเว็บไซต์นะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี้ยผมมีกำไรกับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จ่ายครึ่งหนึ่ง ไม่ขึ้น 70% นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ US Originator นะครับ มันอยู่ในกันนะ เนี่ยบางทีคือเวลามันหาแล้วมันหานาน ลูกค้าเพราะมันเยอะ อย่างคลาสสิกเนี่ยก็เหลือ 2,000 กว่าบาทนะครับ มันเยอะ มันเยอะมาก เวลาลูกค้าดูแล้วอย่างเงี้ย ลูกค้าดูแล้วก็ก๊อปลิงก์มาเลยนะครับ ก๊อปลิงก์เนี่ยลดราคากันเยอะมากนะครับ บางคู่บางคนสั่งเหลือ1,000 กว่าบาทก็มีนะครับ ตัวที่ลดราคานะ เหลือ1,000 กว่าบาท ก่อนนะโทษทีนะเนี่ยอย่างพวกนี้สีม่วงเนี่ย US Originator สีม่วงเนี่ยลดราคาแล้วเหลือ 3,800 3,800 3850 คูณ .35 เหลือ 1,300 บวก 850 2,100 นะครับ ถูกมากๆนะ เพราะมันลดราคา คือผมไม่ลดนะ ญี่ปุ่นเขาลดนะครับ มันเลยได้ถูกนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะ ลดราคาอาจจะไม่มีไซส์นะครับ มันมีเยอะเนี่ย Made in Japan เนี่ยก็มีเยอะนะครับ เนี่ยสีน้ำเงิน Made in Japan นะครับ อ่ะเจอแล้ว US Originator ก็คือเทียบเท่ากับ 70 บ้านเรานะครับ คลาสสิกผลิตตลอดนะครับ ไอ้พวกที่เป็นสีดำสีขาวเนี่ยผลิตต่ออยู่แล้วนะครับ มี2สีดำกับครีมนะครับ อันนี้คือตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ครีมนะครับ คลาสสิกคือผลิตตลอดนะครับ หมดก็ผลิตใหม่นะครับ สีครีม off-white นะครับ ตัวนี้สวยนะ เดี๋ยวนี้ดำขายดีนะครับ เนี่ยมีทุกเบอร์นะครับ อ่ะ 8,800 นะครับ ถูกกว่าเมื่อกี้ตั้งเท่าไหร่ 6-7 พันนะครับ 6-7 พันเยนนะ 8800 นะครับ คูณ .3 บวก 850 เหลือ 3,490 นะครับ ปกติผมขาย 5,900 5,900 5,900 มัดจำ 4,500 นะครับ นี่ถูกกว่าเงินมัดจำ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมัดจำ ไม่งงนะลูกค้า ถ้าอยากมัดจำ มัดจำ 4,500 แพงกว่าตัวนี้นะครับ จ่ายเท่านี้จบเลยนะครับ บ้านเรา 3,000 บ้านเราเท่าไหร่ตอนนี้ 70 บ้านเราขึ้นแล้วนะครับ 3,000 ขึ้น 290 เป็น 3,290 นี่ได้ของญี่ปุ่นเลยนะครับ ถูกกว่ากันแค่100กว่าบาทนะครับ ลบ 3290 200 บาท แตกต่างกัน 200 บาทกับไม่กับ US Originator นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าได้ถูกจริง ผมพูดเลยว่าถูกจริงนะครับ ถูกเพราะว่าเรทมันถูกแล้วผมเมื่อก่อนอ่ะ 850 เนี่ย คือค่าดำเนินการ แล้วก็มีอีก 850 คืออีกส่วนหนึ่งอีกนะครับ มันเยอะมากนะครับ <coughs> มาหลายขั้นตอน อ่ะ โทษทียาวไปแล้ว <coughs> ผมกำลังจะคิดให้ลูกค้าได้ว่ามันได้ถูกๆจริงนะครับ Made in Japan กับ US Originator นะครับ แตกต่างกันตรงไหนนะครับ คือทุกรุ่นนะครับ ราคาไม่เท่ากัน คือแตกต่างกันอย่างทุกอย่าง กล่องไม่เหมือนกัน จำไว้นะครับ กล่องเนี่ย <coughs> ดูแค่กล่องก็รู้นะครับ บางคนยังมีถามอยู่นะครับ 70 เอาของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่มีผลิต 70 นะครับ 70 มีบ้านเรา นะครับ แยกก่อนนะครับ กล่องสีแดงเหมือนกัน แต่มันคือคนละโลโก้นะครับ ฝาแดงเหมือนกัน แต่คือคนละโลโก้นะครับ 70 ไม่มีขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ ก็กล่องนะครับ ญี่ปุ่น Made in Japan จะเป็นแบบนี้นะครับ ตีคำว่า All Star นะครับ ถ้าเป็นทั่วไปก็เป็นพวกคลาสสิกพวกนี้ก็คือ Converse อย่างนี้นะครับ กล่องแบบนี้อยู่แล้วสีฟ้านะครับน้ำเงินแดงนะครับ ญี่ปุ่นก็คือฝาถอดได้อย่างนี้ โทษทีครับฝาถอดได้อย่างนี้นะครับ โทษทีเอามาผิดสีเมื่อกี้สีม่วง ผมทำรีวิวนี่คือลูกค้าซื้อหมดแล้วนะครับ ผมไม่มีขายนะผมต้องพรีอย่างเดียวไม่มีตังค์ไปซื้อมาไว้ที่ร้านนะมันแพงนะ อย่างเงี้ยก็เมื่อกี้ได้ 5,000 กว่าบาทนะครับคู่หนึ่ง มีเกือบ16เบอร์ 5,000 คูณ 16 ไปเลยครับต้องตุนสต็อกเท่าไหร่ต่อ1รุ่นนะครับ อันนี้คือ Made in Japan จะเป็นฝาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็คือฝาแบบนี้นะครับเปิดมาอย่างนี้ นะครับ เหมือนบ้านเรานะครับ ผมขออนุญาตเอามาข้างเดียวนะ อ๋ออันนี้ไม่หุ้มข้อ โทษที โทษทีครับ อ๋อสีดำผมส่งไปแล้ว ผมส่งไปแล้วจะเอามาให้ดูสีดำเหมือนกันด้วยผมส่งไปแล้วโทษที อันนี้เป็นสีม่วงนะครับสีม่วง ก็ ความแตกต่างนะครับคือ ผมจะพูดให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับUS Originator นะครับเทียบเท่ากับ70บ้านเรานะครับก็คือพื้นเคลือบเงาเห็นไหมเงาเห็นไหม เงานะครับ พวกนี้ขอบผ้าอยู่แล้วนะครับมาจากญี่ปุ่นคือขอบผ้าอยู่แล้วพื้นเคลือบเงาขอบผ้านะครับ หัวโตนะครับเงาเงา ญี่ปุ่นจะไม่เงานะครับจะออกด้านๆนะครับ จะออกด้านๆนะครับ ไม่เงา นะครับขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ <coughs> ญี่ปุ่นหัวจะไม่เชิดมากนะครับ หัวจะไม่เชิดมากเห็นไหมอันนี้คือหัวเชิดนิดนึงนะครับอันนี้คือหัวไม่เชิด <coughs> แค่นี้นะครับอันนี้คือหัวเชิดเลยนะครับ <coughs> ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยมันจะตั้งตรงนะครับคือตั้งตรงเลยนะครับอย่างนี้ ตั้งตรงขึ้นมานะครับ ตั้งตรงขึ้นมาถ้าเป็นรุ่นธรรมดามันจะงอเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่คือตั้งตรงนะครับอันนี้คือตั้งตรงเหมือนกันนะครับ ถ้ารุ่นคือรุ่นต่ำกว่านี้คือมันจะงอ นะครับมันจะงอแบบนี้ คือใส่แล้วก็งอนะไม่ใช่ว่า ยังไม่ใส่นะมันจะไม่งอคือใส่แล้วมันก็งออันนี้คือรุ่นธรรมดานะ วัสดุผ้านะครับวัสดุของผ้าเนี่ย มันคนละเบอร์มันคนละเกรดกันนะครับคือมองอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นหรอกนะครับผมแค่พูดให้ฟังนะครับผ้าไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะมันก็คล้ายๆกันเนี่ยคือ body เนี่ยลายพวกนี้มันก็เหมือนกันเนี่ยนะครับตรงเนี้ย ตัดกว่านะครับตัดลงมานะครับตรงนี้ไม่ตัดนะครับ มองเห็นไหมตรงเนี้ยหัวจะโค้งเห็นไหมหัวจะโค้งตรงนี้หัวตัดนะครับ เนี่ยตัดลงไปปุ๊บนะครับ <coughs> มันก็จะเหมือนพวกงานเก่าๆพวก USA อะไรพวกเนี้ยสมัยใหม่ก็หัวโค้งปุ๊บงอไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะโอเค วัสดุนะครับข้างในนะครับมีซับเหมือนกันนะครับมีซับเหมือนกันนะครับ วัสดุข้างในคล้ายๆกันนะครับมีซับ คือดูมองตาเปล่ามันมองไม่ออกลูกค้ามันต้องแบบว่า มาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับความทนทานก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าวัสดุไม่เหมือนกันนะครับ มันแตกต่างกันทุกอย่างเชือกก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ คือมันแตกต่างกันทุกอย่างนะครับง่ายๆเลยคือบอกบางทีลูกค้าถามเนี่ยคือมันไม่เห็นภาพอะนึกออกปะ การพิมพ์มันก็ไม่เข้าใจอีก บางคนยังไม่รู้จักเลยว่าขอบผ้าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือผมพูดให้ฟังเฉยๆนะ มันก็เลยทำให้ลูกค้าไม่รู้นะครับ มันต้องเห็นภาพแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่มีอย่างเงี้ยลูกค้าต้องจินตนาการเอาว่าเฮ้ย แต่รุ่นมันแตกต่างกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างแวนอย่างเงี้ย รุ่นคลาสสิกมีโปรมีสเก็ตมีคอมฟลี่ มี4รุ่น แล้วเป็นรุ่น VR3 อีกตัวอะไรอีกนะตัวพรีเมียมอีกโอ้โหมันมีเยอะนะครับอย่างที่บอกมันมีเยอะ มันก็เลยทำให้ลูกค้างง ก็วัสดุนะครับ วัสดุธรรมดานะครับเหมือนสมัยเก่านะครับประเทศไทยจะเป็นไม่ใช่ประเทศไทย พวกอเมริกาบ้านเราเนี่ยจะเป็นซับในจะเป็นนิ่มๆนะครับแต่ไม่ญี่ปุ่นยังไม่มีนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Made in Japan Made in Japan จะไม่มีป้ายนะครับบอกเลยถ้ามีป้ายคือปลอมนะครับ มีปั๊มว่า Made in Japan อย่างเงี้ยคือปลอมนะครับ นี่คืออินโดนะครับมีนะครับ Made in Japan Made in Japan USA งานไทยไม่มีป้ายนะครับ มันจะปั๊มอยู่ข้างในนะครับ ปั๊มอยู่ข้างในอย่างนี้ โทษที แบบนี้นะครับ Made in Japan แล้วก็เบอร์รองเท้านะครับ ถ้าเป็น USA ก็ USA นะครับ นี่คือ ปั๊มแบบนี้จะไม่มีแบบนี้นะครับ ปั๊มแบบนี้แล้วเป็น Made in Japan คือไม่มีนะครับ บอกเลยไม่มีนะครับ แจ็คก็ไม่มีนะครับ All Star ก็ไม่มีนะครับ One Star วันนั้นผมขายไปมีป่ะไม่มีนะครับจำไว้นะครับ Made in Japan จะไม่มีป้ายแบบนี้ นะครับ โทษทีมันคนละ คุยกันคนเดียวคุยคนละเรื่อง ตรงนี้นะครับปั๊มนะครับ Made in Japan โทษทีเห็นไหม เนี่ย คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับลูกค้าก็อย่างนี้เลย Made in Japan สีม่วงนะครับ US Originator สีนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับความแตกต่างนะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายด้านหลังนะครับอันนี้คือ Made in Japan นะครับสีดำก็คือ US Originator นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยพื้นเหมือนกันนะครับพื้นลายเดียวกันนะครับ พื้นปกตินะครับ พื้นปกตินะครับ สีไม่เหมือนกันนะ สีอันนี้จะเข้มกว่าเข้มแบบออกเงาเงาแต่อันนี้คือออกด้านๆนะครับสีซีดกว่า เห็นไหมลูกค้าอันนี้คือ Made in Japan นะครับ สีจะออกเงาเงามันๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ โดยรวมแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับคือทุกอย่างมันแตกต่างกันหมดนะครับทุก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวสกรีนนะครับตัวสกรีน เหมือนกันเลยนะครับ ตัวสกรีนเหมือนกันคือหมายความผมพูดว่าลายนะลายเหมือนกันนะครับ ป้าย US Originator นะครับแบบนี้ป้ายอันนี้นะครับมีทุกอันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาก็มีให้นะครับเป็นป้ายรุ่นคลาสสิกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น Type R Type R จะมีป้ายอีกห้อยอีกอันหนึ่งเป็น Soft Relax นะครับ มันมีเยอะอย่างที่ผมบอกนะครับก็ หัวบอกแล้วนะครับ ก็บอกหมดแล้วประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะทุกรุ่นนะครับถ้าราคาแตกต่างกัน คือ คนละแบบกล่องไม่เหมือนกันนะครับวัสดุคุณภาพไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆผมก็จะมานำเสนอให้นะครับก็ลองดูใน YouTube กับ TikTok นะครับก็ผมฝากด้วยนะครับร้านก่อนนะ ผมย้ำนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ มันเสียชื่อร้านผมนะครับ ผมเปิดมา 30 ปีนะครับ มีคนติดตามกับถูกใจร้านกว่าคนนะครับ ผมไม่ขายของปลอมเลย มันเสียชื่อร้านนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ